วันนี้เราพามาแนะนำนะคะ มะม่วงกวนค่ะมะม่วงกวนนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นอาหารว่างนะคะมะม่วงกวนถั่วทอดนะคะส่วนมากนะคะถั่วทอดน่ะ บางที่ไม่ค่อยมีขายแล้วนะคะเพราะว่าไปเป็นสมัย พ่อแม่สมัยเล็กๆนะคะก็ขายถั่วทอดทำถั่วทอดแบบนี้ขายเนาะ อันนี้เราก็จะมีมะม่วงกวนตากแห้งนะคะ นี่น่าทานนะจ๊ะ น่าทานนะคะมะม่วงกวนนะคะอันนี้ก็เขาจะม้วนเป็นกลมๆนะ นี่ค่ะม้วนเป็นกลมๆเลยค่ะ นะคะเป็นกลมๆนะคะ ก็จะเอาไม้ทุบให้นะคะ นี่นะคะมะม่วงกวนนะคะ ม้วนเป็นกลมๆกับแผ่นไปตากเสร็จแล้วก็มาม้วนนะคะ มาม้วนเลยจ้ะ เอาน่ากินเหมือนกันหมดนะคะ นะคะ ถั่วทอดก็เป็นแบบนี้นะคะ เราจะซื้อถั่วทอดเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระป๋องนี่เลยค่ะน่ากินนะคะแล้วเราก็มีฝาปิดให้แน่นๆนะคะ อยากกินเราก็ เปิดฝามานะคะถั่วทอดเรานะ ถั่วทอดนะคะนี่ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะถั่วทอดนะคะ ถ้าอยากทานหิวเราก็ ไปเอาถั่วทอดมาทานนะคะ ถั่วทอดมะม่วงกวนของเรานี่นะคะค่ะน่าอร่อยนะคะ ลองชิมได้เลยนะคะกรอบๆนะคะ นี่นะคะ ถั่วทอดมะม่วงกวนจ้ามาได้เลยรับชมมะม่วงกวนจ้า นี่นะคะมะม่วงกวนนะคะกับถั่วทอดนะคะเราจะซื้อเป็นกระปุกแบบนี้เลยค่ะปุกหนึ่งประมาณนะ60หรือเปล่าไม่รู้นะคะเต็มกระปุกเล็กนะคะถ้าเป็นกระปุกใหญ่นะคะโหลใหญ่ๆนะคะมันก็จะ100 กว่าบาท นี่ค่ะแต่มันก็กินได้นานนะคะกรอบนะคะแล้วปิดฝาให้แน่นนะคะเวลาเราอยากทานเราไม่ได้ออกข้างนอกนะคะเอามาตำส้มตำก็ได้นะคะถั่วเนี่ยตำอร่อยนะคะ นี่ตำส้มก็อร่อยนะคะถั่ว เอาเป็นกระปุกนี้เลยนะคะที่จริงเต็มกระปุกนี้เลยนะคะเต็มกระปุกเลยค่ะอันนี้เต็มกระปุกนะคะ เต็มกระปุกนะคะ นี้เราก็ นี่นะคะ ก็กินไปด้วยทำงานไปด้วยนะดูคอมดูอะไรของเพื่อนๆนี่ค่ะกำลังคอมเมนต์แต่ละคนนะคะ บางทีคลิปหนึ่งก็ 2-3 คลิปเลยนะคะ ทำทีก็ 2-3 คลิปเลยจ้ะ ค่ะเราก็ทำไปแล้วก็เคี้ยวถั่วทอดไปด้วยนะคะ เพื่อว่าทำแบบว่าคอมเมนต์ของเพื่อนๆได้เยอะๆนะคะมันจะได้ไม่ง่วงนะคะไม่ง่วงนะคะ นี่นะคะกลับมา นี่เป็นถั่วทอดจะเป็นกระปุกแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระปุกค่ะ ปุกแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่พามาชมนะคะเวลากลางคืนก็ นี่ถั่วทอดเรานะถั่วทอดกับ มะม่วงกวนตากแห้งจ้าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ก็จงมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ